อำเภอแม่สอดปิดตลาดสดใจกลางเมืองหลังพบผู้ป่วยติดโควิด 5 คน เจ้าหน้าที่เร่งตรวจเชิงรุกค่ะ ที่บริเวณตลาดสดสีมอย เขตเทศบาลนครแม่สอด ซึ่งมีความยาวกว่า 800 เมตร หลังจากพบว่ามีร้านค้าในตลาด มีผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 ที่ทำให้เกิดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จำนวนถึง 5 คน และยังพบว่ามีผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยโรคโควิด -19 เหล่านี้อีกจำนวน 25 คน ขณะที่ทีมสาธารณสุขแม่สอด อสม ทหารปกครองเทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่ปิดพื้นที่ตลาดโดยสั่งการให้ร้านค้า ที่เปิดทำการปิดทุกร้าน เพื่อจะทำการตรวจเชิงรุก ซึ่งมีเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลแม่สอด เตรียมความพร้อมใส่ชุดปลอดเชื้อทำการตรวจสวอปแล้ว ผู้สื่อข่าวพบว่าหลังจากมีการตั้งเต็นท์ตรวจก็มีชาวเมียนมาเดินทางเข้าคิวตรวจหาเชื้อโควิดแล้วราว 50 คน และคาดว่าน่าจะตรวจได้ถึง 300-500 คน ด้านนายชัยพฤกษ์เชียนทานรักษ์นายอำเภอแม่สอด ลงพื้นที่อำนวยการตรวจคัดกรองประชาชนในจุดเสี่ยงตลาดสดเทศบาลนครแม่สอด หรือตลาดสีมอย และตลาดศาลพ่อเท้า พร้อมทั้งให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าว ถึงการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายในวันนี้ โดยการแบ่งจุดคัดกรองออกเป็น 3 จุด จุดละประมาณ 200-300 คน รวมแล้วเกือบ 1,000 คน ซึ่งจะทำการตรวจให้แล้วเสร็จภายในวันเดียว โดยเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนได้ทำงานอย่างรัดกุม และเต็มที่กับการดูแลประชาชน ทั้งกลุ่มเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำ ส่วนประชาชนที่เข้ารับการตรวจก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีเช่นกัน นายแพทย์วิทยา พลศรีลานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตากแถลงถึงการติดเชื้อของผู้ป่วย 5 รายนี้ว่า ก่อนหน้านี้มีบุคลากรทางการแพทย์รักษาผู้ป่วยชาวเมียนมาคนหนึ่ง อายุ 75 ปี แต่ต่อมาพบว่าติดเชื้อเพิ่มอีก 4 ราย และมีคนในครอบครัว 19 คนเกี่ยวข้อง ซึ่งได้นำมาเข้าสถานที่กักกันโรคที่ภาครัฐจัดไว้ให้ State Quarantine แล้วและยืนยันว่ากระทรวงสาธารณสุข และทีมแพทย์ในพื้นที่ควบคุมได้
พื้นที่คัดกรอง ที่จุดตลาดนี้สาเหตุมันเกิดเพราะอะไร
เกิดจากเราพบเคสในการ ติดเชื้อโควิดนะครับ บ้านอยู่กลางตลาด เราจึงได้มาตรวจ คัดกรองในเขตของตลาดทั้งหมดนะครับ เพื่อหาเชื้อ แต่คิดว่า วันนี้จะทำให้เสร็จในรอบตลาดทั้งหมดนะครับ
รวมหมดที่คัดกรองเราประมาณกี่คน
ตอนนี้เราจัดไว้ที่3จุดนะครับ ในตลาดนี้มี3จุด จุดหนึ่งประมาณ 200-300 คน ก็3จุดก็รวมกันประมาณไม่เกิน 1,000 คนครับ วันนี้จะทำให้เสร็จครับ
จุดนี้ที่พบผู้ติดเชื้อแล้วเขามีการกระจายไหม
ตอนนี้เบื้องต้นยังไม่กระจายครับยังอยู่ที่บ้านหลังเดียวอยู่ครับ
โอเคครับท่านอำเภอฮะตอนนี้ชายแดนทางฝั่งเมียนมามีปัญหาทางเราดูแลอย่างไรบ้าง
ตอนนี้เราก็เตรียมความพร้อมนะครับในเรื่องการดูแลการจะลักลอบข้ามเข้ามาหรือว่าด้วยเหตุอื่นเราก็เตรียมพร้อมไว้แล้วครับ
ตอนนี้ยังไม่มีปัญหา
ยังไม่มีสถานการณ์นี้ต่อไปทางที่ต้องเกิดความรุนแรงยังไม่มีครับ
สวัสดีพี่น้อง ประชาชนชาวจังหวัดตากและก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากก็ขออนุญาตนำเรียนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตากโดยเฉพาะพื้นที่ของอำเภอแม่สอดนะครับ สืบเนื่องจากที่เราได้มีการ พบผู้ติดเชื้อที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงาน ในโรงพยาบาลแม่สอดนะครับเมื่อ วันที่ 28 ที่ผ่านมานะครับที่เป็นผู้ป่วยรายที่ 138 ของจังหวัด นะครับ ก็ได้มีการค้นหาผู้สัมผัสนะครับที่เกี่ยวข้อง ในเบื้องต้นที่เรามีการค้นหาผู้สัมผัสนะครับ142 ราย ผลเป็นลบทั้งหมดนะครับผลออกเมื่อวันที่ 29 คือวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่ลดละความพยายามนะครับ ก็พยายามหานะครับจุดที่เป็น สาเหตุของการติดเชื้อในพยาบาลซึ่งถือว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานตามหอผู้ป่วยในโรงพยาบาล หลังจากวิเคราะห์กันแล้วนะครับก็ได้มีการสืบค้นเพิ่มเติม ก็มีผู้ป่วยที่พยาบาลท่านนี้นะครับเคยให้การดูแลรักษาในโรงพยาบาล ก็เลยได้ติดต่อประสาน ไปทางญาตินะครับแล้วก็ขอรับตัวเข้ามาตรวจหาเชื้อโควิด -19 ซึ่งผลก็ปรากฏว่าพบเชื้อโควิด -19 นะครับซึ่งรายนี้ก็ถือว่าเป็นรายที่ 139 ซึ่งทาง โรงพยาบาลแม่สอดก็ ทราบผลนะครับแล้วก็รายงานผลไป เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ จากผลการดำเนินการ ดังกล่าวนะครับ เราก็ได้มีการ เข้าไปค้นหาผู้สัมผัส ผู้ป่วยรายนี้นะครับซึ่งผู้ป่วยรายนี้ก็ เป็นชาวเมียนมานะครับอายุ 75 ปีแต่พักอาศัยอยู่ในประเทศไทยนี่เป็นระยะเวลานานแล้วนะครับซึ่งมีโรคประจำตัวนะครับแล้วก็มีคนในครอบครัวนะครับ เดียวกันถึง 19 คนซึ่งณขณะปัจจุบันนี้นะครับเราก็ได้ นำเข้า ในสถานที่กักกันที่เป็น local quarantine นะครับเพื่อ ตรวจหาเชื้อนะครับรวมถึงการกักตัวให้ครบ 14 วันเนื่องจากประเมินสภาพความพร้อมเนื่องจากว่าในครอบครัวเดียวกันเนี่ยอยู่กันเป็นจำนวนค่อนข้างมากนะครับก็ ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลเบื้องต้นนะครับซึ่งณวันนี้นะครับทางผู้บริหารของ กระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งท่านได้มาลงเยี่ยมในพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็ท่านผู้บริหารในจังหวัดคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีความห่วงใยว่า น่าจะมีการดำเนินการเรื่องของการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในพื้นที่มากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะมีเคสอื่นๆอีกนะครับที่เรายังค้นหาไม่พบนะครับซึ่งอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องหรือสัมผัสกับผู้ป่วยรายที่139ครับ
ขออนุญาตได้ เรียนชี้แจงกับ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับรวมถึงพี่น้อง ในพื้นที่จังหวัดตากและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ สืบเนื่องจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ1 อาทิตย์ที่ผ่านมาจะสังเกตเห็นได้ว่า มีข่าวที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อโควิดในพื้นที่แม่สอดนะครับและพื้นที่อื่น ซึ่งขณะนี้ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงสาธารณสุขเราก็พยายามที่จะ ได้กระจายตัวกันไปในพื้นที่ต่างๆโดยผมได้รับมอบหมายมาให้ช่วยดูแลในพื้นที่ ของจังหวัดตากในอำเภอโดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอแม่สอดนะครับ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นสถานการณ์ที่อยู่ใน ระดับที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเรายังควบคุมได้นะครับคงต้องเรียนเพื่อให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชน รวมไปถึงสื่อมวลชนด้วย ตัวเลขที่เกิดขึ้นเป็นตัวเลขที่ เราถือว่าเป็น สิ่งที่อยู่ในการคาดหมายของคนในกระทรวงสาธารณสุขอยู่นะครับ และเป็นตัวเลขที่เราเรียนว่าเราได้ใช้รูปแบบในการ บริหารจัดการผ่านทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับและ ทางสบคเนี่ยก็จัดการได้อย่างดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับอันนี้ต้องเรียนชมเชยทั้งสองท่านด้วยเพราะว่าทั้งสอง องค์กรนี้ด้วยเพราะว่า หลังจากที่ได้มีการพูดคุยกันทำความเข้าใจกันทั้งฝั่ง ของพม่าเองก็ดีนะครับหรือแม้แต่พี่น้องชนกลุ่มน้อยรวมไปถึงในฝั่งไทย การบริหารจัดการเรื่องของโควิด -19 ที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็เป็นรูปเป็นร่างและเป็นรูปธรรมมากขึ้นเรื่อยๆ บุคคลที่ติดเชื้อต่างๆก็จะเป็นบุคคลที่อยู่ในการควบคุมของกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงอยู่ในการควบคุมของสบคในจังหวัดตากอยู่แล้วเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าการที่เรามีตัวเลขก็เพราะว่าใน ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีการพูดคุยกันชัดเจนในเรื่องนี้เนื่องจากว่ามีปัจจัยต่างๆหลายด้านแต่หลังจากที่ได้เข้ามาตรวจดูงานแล้วเนี่ย ทางกระทรวงก็มั่นใจว่าทั้งหมดนี้เนี่ย จะเป็นเพียงแค่ตัวเลขของบุคคลที่มีความเสี่ยงและมีแนวโน้มที่จะควบคุมได้ง่ายขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนถึงณนาทีนี้ ซึ่งก็เป็นการติดเชื้อภายในโรงพยาบาล จากคนที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลแต่ว่าไม่ได้มีการแพร่กระจายเชื้อในโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุข ต้องเรียนว่าเราก็เป็นผลที่น่าพึงพอใจเพราะว่า ทำให้เรารู้ว่าในโรงพยาบาลมีมาตรการในการจัดการเรื่องเกี่ยวกับการรักษาระยะห่างนะครับทางสังคมเรื่องมาตรการในการทำงานเนี่ย ดีทีเดียวนะครับ สิ่งต่อมาก็คือการที่ผมได้ลงมา ในวันนี้เนี่ย เพื่อมาดูพื้นที่เนี่ยนะครับก็เรียนว่าหนึ่งในนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขที่ต้องการที่จะ ทำให้ ประชาชนในพื้นที่เนี่ยปลอดภัยถึงแม้จะเป็นพื้นที่ยากลำบากอย่างเช่นพื้นที่ ที่ติดชายแดนอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องการทำงาน ในนโยบายเชิงรุกนะครับในการตรวจหาเชื้อจากกลุ่มที่มีความเสี่ยง ในวงที่กว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นนโยบายที่ มอบให้กับทางจังหวัดนะครับได้นำไปปฏิบัติแต่แน่นอนครับในเรื่องนโยบายก็ต้องมีการ พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ วัตถุดิบเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นจะต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นเวชภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะขออนุญาตนำเรียนว่าหลังจากที่ได้ตรวจเยี่ยมในโรงพยาบาลแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้ นำเสนอต่อ กรมต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ น้ำยาที่ไว้สำหรับการตรวจโควิดนะครับหรือแม้แต่เรื่องของอุปกรณ์เวชภัณฑ์ต่างๆที่จำเป็น ทางกระทรวงสาธารณสุขเรายินดีที่จะให้ความสนับสนุนเต็มที่นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดตากในอำเภอแม่สอดได้สามารถที่จะตรวจ ได้ใน ทุกๆชุมชนและละเอียดมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ย ก็จะขอนำเรียนว่าหลังจากที่สถานการณ์กลับเราจะพยายามทำให้สถานการณ์เนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุด นี่เป็นเป้าหมายหลักไม่ใช่เฉพาะของกระทรวงสาธารณสุขแต่ว่าเป็นเป้าหมายหลักของประเทศไทยครับ เรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับว่า เรามีความเชื่อว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ย เป็นสถานการณ์ที่ คิดว่าสามารถจะควบคุมได้และกำลังจะอยู่ในสถานการณ์ที่กลับคืนสู่สภาวะปกติโดยเร็วอยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องการให้พี่น้องประชาชนกลับมาใช้ ชีวิตนะครับการค้าขายเศรษฐกิจต่างๆได้อย่างดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากนี้จะมีมาตรการอื่นๆตามมาซึ่งจะเป็นมาตรการทางสังคมที่จะทำให้การค้าขายสะดวกมากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันก็จะปลอดภัยจากโควิดเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุน จากกรมอนามัย ที่จะมาช่วยดูในเรื่องของตลาดปลอดภัยมาช่วยดูในเรื่องของสังคม นะครับ การ distancing การ มาตรการในการทำความสะอาดนะครับสองก็คือในส่วนของ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพที่จะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการในภาคประชาชนอย่างเช่นอสม.หรือแม้แต่ในพื้นที่ชายแดนก็จะเป็นเรื่องของอสต.รวมไปถึงเรื่องของการจัดการเตรียมความพร้อมเรื่องของโรงพยาบาลสนามเรื่องอะไรต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย วันนี้ก็ได้เชิญทางกรมอนามัยและสบสเนี่ยเข้ามาร่วมช่วยกัน ดูในเรื่องนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะนำเรียนผ่านไปถึงพี่น้องประชาชนก็คือว่า เนื่องจากโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในพื้นที่แม่สอดจังหวัดตาก เป็นพื้นที่ที่หลายคนอาจจะให้ความกังวล แต่อยากจะเรียนยืนยันว่า โรคโควิด -19 ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ย เรายังมั่นใจว่าอยู่ในสถานการณ์ที่กระทรวงสาธารณสุขและจังหวัดตากเรายังควบคุมได้อยู่นะครับยังไม่มีการระบาดในวงกว้างและควบคุมไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพียงแค่พี่น้องประชาชนเนี่ย ยังรักษา มาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขเราเคยให้ไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใส่หน้ากากนะครับการรักษาระยะห่างการทำความสะอาดร่างกายนะครับรวมไปถึงการช่วยกันแจ้งเบาะแสต่างๆเนี่ย ผมเชื่อว่า เราจะสามารถผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้เร็วมากขึ้นนะครับกระทรวงสาธารณสุขยืนยันครับว่าเราไม่สามารถทำงานคนเดียวได้เรายังจำเป็นต้องอาศัยภาคประชาชนต้องอาศัยพี่น้องประชาชนในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันและผมเชื่อว่าเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับก็ขออนุญาตได้นำเรียนเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ เรามีคำถามอะไรบ้างไหมครับ พี่หมอจะตอบหรือผมจะตอบ คือในส่วนของการปฏิวัติเข้าใจว่าน่าจะเป็นปัญหาทางการเมืองนะครับ ในส่วนของผลกระทบโควิดเนี่ย ปัจจุบันก็เราก็มีอยู่แล้วคิดว่าไม่น่า จะส่งผล ถึงการ เรียกว่าการเข้ามาทะลักเข้ามา ยังณชั่วโมงนี้ยังไม่ได้มีรายงานการทะลักเข้ามาแล้วก็เข้าใจว่าล่าสุดเนี่ย เห็นว่าทางรัฐบาลทหารพม่าเขาประกาศแล้วว่าเขาขอเวลา1 ปีนะครับซึ่งเดี๋ยวอาจจะต้องประเมินสถานการณ์กันต่อครับถ้าเกิดสมมุติว่า ทางฝ่ายความมั่นคงอันนี้ต้องเรียนว่าเราต้องอาศัยฝ่ายความมั่นคงในการที่จะประเมินสถานการณ์แต่ว่ายืนยันว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเราก็ยินดีที่จะพร้อมรับสถานการณ์ครับ ต้องถามทาง
ครับขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับก็ ตรงในส่วนนี้ก็จะเป็นทางฝ่ายความมั่นคงเป็นผู้ ประสานงานนะครับในการรับข้อมูลจากทางนู้นนะครับแต่ขอยืนยันว่าในส่วนของทางด้านสาธารณสุขเราก็ มีแผนรองรับนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจการคัดกรองรวมถึงการ ส่งเข้าสถานที่ที่กักกันตัวครับ
ขออนุญาตเสริมนิดหนึ่งนะครับก็คือว่า ทางกระทรวงสาธารณสุขเราเนี่ยเรารับในเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับแล้วก็การดูแลผู้ติดเชื้อ แต่ว่าในส่วนว่า ผู้ที่ป่วยเนี่ย เป็นใครมาจากไหนเรารับทราบเพียงแค่ว่าเป็นคนไทยเท่านั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยบางทีเรื่องนี้เราอาจจะตอบได้ไม่เต็มที่มากนักนะครับต้องเรียน ตรงๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนไทยนะครับแล้วก็เกิดอาการป่วยมาถ้าเขาจะอยู่ฝั่ง อยู่จากต่างประเทศหรืออะไรก็ตามเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขเรายินดีที่จะรับรักษาครับ
นำเรียนเบื้องต้นนะครับก็เดี๋ยวทางทีมงานจะส่ง รายละเอียดให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนเพิ่มเติมนะครับ ก็ขอนำเรียนนะครับว่าในส่วนของบุคลากร ทางด้านการแพทย์ของเราก็ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในที่พักอาศัยแล้วก็มาปฏิบัติงาน ที่หอผู้ป่วยนะครับเพราะฉะนั้นจะมีความชัดเจนเรื่องของ ผู้สัมผัสนะครับเนื่องจากว่าทางโรงพยาบาลก็มีนโยบายในเรื่องของการจำกัดคนที่เข้าเยี่ยมผู้ป่วยนะครับแล้วก็ ผู้ป่วยเองนะครับที่เข้ารับการรักษาเนี่ยก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมดซึ่งณปัจจุบันนะครับ ทางโรงพยาบาลก็ให้มีการ อยู่ดูแลรักษานะครับแม้จะหายดีแล้วก็ให้อยู่ให้ครบ14วันรวมถึงคนที่ทำหน้าที่เป็น ญาติที่ทำหน้าที่ในการเฝ้าดูแลผู้ป่วยครับครับอันนี้ เรามีความมั่นใจนะครับว่าผู้สัมผัสทั้งหลายเนี่ยเราติดตามได้ครบที่เกี่ยวข้องกับ ผู้ป่วยที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ผู้ป่วยรายสุดท้ายราย139เนี่ยเนื่องจากเป็นผู้สูงอายุนะครับอยู่ในบ้านแล้วก็ผู้สัมผัสเขาที่สัมผัสใกล้ชิดจริงๆก็จะเป็นบุคคลในครอบครัวซึ่งณปัจจุบันนี้เราก็นำเข้า local quarantine ครบทั้งหมดทั้ง19คนครับ